สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาส่งรถ Toyota Alphard 2.5 SC นะคะ อีกคันหนึ่งนะคะสำหรับเดือนฮอตๆแบบนี้นะคะ เดือนธันวาคมค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะสไลด์ส่งที่บ้านลูกค้านะคะ เช่นเคยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่มีเวลาไปรับรถที่โชว์รูมก็สไลด์ส่งถึงหน้าบ้านนะคะ วันนี้นะคะก็ยังมีรถนะคะในรุ่น Alphard SC นะคะและ SRC นะคะที่พร้อมส่งมอบภายในปีนี้ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามนะคะ หรือว่า LINE เข้ามา สอบถามเพิ่มเติมได้เลย ก็ ยังไงมีโปรโมชั่นดีๆรออยู่นะคะ
Give it to me like. I love you.